อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง BRUNO BED Channel นะครับ ผมเบส rdd Car Center นะครับคุณลูกค้าในเครือบริษัทอาคเนย์แคปิตอลครับ เพราะเราคือแหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมพาคุณลูกค้านะครับที่เป็น เอฟ ซี นะครับที่รับชมและก็กดติดตามในช่อง BRUNO BED Channel นะครับแล้วก็เห็นคลิปนี้นะครับมาอยู่กันที่โกดังบางพลีนะครับโกดังบางพลีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ทางรถหมดสัญญาเช่านะครับของบริษัท rdd รถดีเด็ดนะครับในเครือบริษัทอาคเนย์แคปิตอลของเรานะครับ เป็นที่เก็บรถในสต็อกอีกหนึ่งที่นะครับนอกเหนือจากโกดังบางนานะครับแต่ว่าวันนี้นะครับ ผมจะยังคลิปนี้ดีกว่า ต้องใช้คำว่าคลิปนี้นะครับผมจะยังไม่ได้อัปเดตรถสวยๆให้คุณลูกค้าดูนะครับแต่วันนี้ผมขออนุญาตนะครับมาให้ความรู้กับคุณลูกค้านะครับที่เป็น เอฟ ซี แล้วก็กำลังสนใจรถมือสองอยู่นะครับที่จะเลือกซื้อหานะครับรถมือสองนะครับไว้ใช้งานนะครับเพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อว่า บางท่านนะครับเก็บเงินมานะครับก็ใช้เวลาเก็บหอมรอมริบมาพอสมควรนะครับแต่บางทีนะครับเราเองก็ไม่สามารถ รู้หน้ารู้ใจกับเซลล์ได้ทุกท่านนะครับซึ่งลูกค้าหลายๆท่านนะครับก็หวั่นเกรงในเรื่องนี้อยู่นะครับเพราะผมเองก็เคยเป็นลูกค้านะครับผมเลยเข้าใจในมุมของคุณลูกค้าที่กำลังรับชมนะครับคลิปอยู่ว่าเอ๊ะมันถ่ายแต่รถสวยให้ดูนะครับบอกว่าสวยอย่างนั้นสวยอย่างนี้นะครับไม่มีรถที่เป็นตัวอย่างให้ดูบ้างเหรอเดี๋ยวคลิปนี้ครับฝากคุณลูกค้าดูให้จบนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับรถหนึ่งคันนะครับที่มีเข้ามาในสต็อกนะครับแล้วดูแค่แวบแรกนะครับบอกได้เลยว่ามันสวยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจแล้วก็ชี้ให้เห็นนะครับว่าตรงจุดตรงตรงไหนนะครับที่มันเป็นจุดบกพร่องนะครับตรงไหนที่มันบ่งบอกนะครับว่ารถคันนี้โดนมานะครับเพื่อให้คุณลูกค้านะครับได้รับทราบข้อมูลนะครับแล้วก็เป็นวิทยาทานนะครับในการเลือกซื้อหารถมือสองก่อนที่จะเสียตังค์ให้กับเขานะครับลองรับชมคลิปนี้ก่อนแล้วดูไปพร้อมกันครับว่าสิ่งที่ผมนำเสนอมันเป็นประโยชน์แค่ไหนไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับคุณลูกค้านะครับวันนี้นะครับผมพามาดูหนึ่งคันนะครับที่ จะนำมาเป็นวิทยาทานนะครับให้กับคุณลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่นะครับว่า อะไรนะครับที่เราจะต้องดูนะครับตรงส่วนไหนที่เราจะพิจารณาได้จากตานะครับเอาแบบไม่มีภูมิความรู้เลยนะครับแต่ว่าดูด้วยตานะครับสัมผัสด้วยมือนะครับฟังด้วยเสียงนะครับแล้วสามารถรับรู้ได้ทันทีว่ารถคันนี้นะครับมันคือรถที่โดนชนมานะครับแล้วเราลองไล่ๆเดินดูไปพร้อมกันครับว่ามันโดนชนมาเนี่ยมันโดนหนักขนาดไหนนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมขออนุญาตเป็นตัวอย่างหนึ่งคันนะครับกับด้านหน้าผมคันนี้เลยนะครับเป็น Revo นะครับ สองจุดสี่ เจ นะครับปี สองพันสิบหก นะครับซึ่งคันนี้นะครับคุณลูกค้านะครับที่เห็นคลิปนี้ คุณลูกค้าว่าเป็นไงครับรถสวยไหมนะครับเห็นไหมครับบางท่านเห็นปุ๊บเอ้ยโอ้โหสวยเห็นไหมครับกระจังสีดำนะครับแต่ว่ามันก็มีตัดนะครับตัดกับสีตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับที่เป็นสีดำแต่ว่าสีมันคนละสีกันนะครับเพราะฉะนั้นมันทำให้เราเกิดข้อสงสัยแล้วครับว่ารถปี สองพันสิบหก นะครับอุปกรณ์ที่อยู่บนรถนะครับความซีดนะครับความสดของสีทำไมมันถึงไม่สม่ำเสมอกันเริ่มเอ๊ะหรือยังครับคุณลูกค้า <laughs> เริ่มเอ๊ะหรือยังครับอ่ะถ้าเอ๊ะแล้วมาดูกันต่อนะครับเห็นสีสันภายนอกเป็นไงครับอย่าลืมนะครับคุณลูกค้าคันนี้นะครับเป็นรถใช้งานเช่าไปใช้งานไม่ได้จอดอยู่ในห้องแอร์ไม่ได้จอดอยู่บนโชว์รูมนะครับแต่เราลองสังเกตดีๆนะครับถ้าคุณลูกค้าดูคลิปนี้นะครับจะเห็นเลยโอ้โหสีสันภายนอกเขานะครับฝากระโปรงสวยมากนะครับสีขาวเนียนเลยนะครับนี่ผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ขาวเนียนเลยนะครับคุณลูกค้าอ่าสวยไหมครับคันนี้สวยครับแต่ผมบอกเลยครับคันนี้นะครับทำฝากระโปรงมาแล้วนะครับเก็บสีฝากระโปรงมาแล้วนะครับแล้วมีโดนเข้าหน้าด้านขวาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเพราะอะไรผมถึงบอกว่าไอ้สีสวยๆอย่างเงี้ยมันคือการทำนี่เลยครับคุณลูกค้าดูนะครับอ่ะสังเกตดูด้านข้างนะครับคุณลูกค้าสังเกตดีๆนะครับสีฝากระโปรงนะครับเขาใสปิ้งเลยนะครับแต่พอมาด้านข้างคุณลูกค้าสังเกตไหมครับสีนี้กับสีนี้ทำไมมันถึงไม่เท่ากันทั้งๆที่มันรถคันเดียวกันนะครับปีสิบหกเหมือนกันนะครับอันนี้คือสิ่งแรกที่เราจะต้องหัดสังเกตนะครับในการดูรถมือสองว่ารถที่มัน ยังไม่ได้เก็บสภาพเนี่ยทำไมสีมันถึงไม่เท่ากันถูกไหมครับแล้วอย่าลืมครับคุณลูกค้ามันเป็นรถใช้งานต้องท่องไว้ขึ้นใจนะครับมันคือรถใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นเราเดินดูกายภาพโดยรอบนะครับตัวรถแล้วเนี่ยสีตรงไหนที่มันเป็นสีเดิมหรือสีตรงไหนที่มันเป็นสีทำนะครับเราจะทราบได้ทันทีนะครับแต่อย่างผมเองนะครับเราผมมีประสบการณ์นะครับในการดูรถยนต์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมมองมาผมทราบทันทีนะครับแต่ผมอยากถ่ายทอดนะครับองค์ภูมิความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับให้กับคุณลูกค้านะครับที่เป็น เอฟ ซี ในช่อง BRUNO BED Channel นะครับให้ได้รับทราบกันนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับในการเลือกซื้อหารถยนต์มือสองนะครับเพื่อไม่ให้ท่านเองเนี่ยเสียเปรียบนะครับกับพ่อค้านะครับที่หัวหมอต่างๆนะครับผมบอกได้เลยว่า พ่อค้าที่ดีมีเยอะครับแต่เราจะเจอไม่เจออันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับขึ้นอยู่ที่ดวงและโชคชะตานะครับในตัวผมเองนะครับ เอ่อเป็นมุสลิมนะครับก็ขึ้นอยู่กับริสกีนะครับต้องใช้คำนี้นะครับริสกีถ้าแปลความหมายทางภาษาไทยก็คือเหมือนกับโชคลาภนะครับหรือความแมทความเหมาะนะครับที่ทางพระเจ้าเราจะ ประสงค์อยากให้เราเจอนะครับอันนี้คือความเชื่อในด้านทางศาสนาของผมนะครับแต่ท่านใดที่ เป็นต่างศาสนิกต่างศาสนิกนะครับก็อาจจะมองว่าแล้วแต่เวรกรรมแล้วแต่บุญใช่ไหมครับแต่วันนี้นะครับผมจะทำให้คุณลูกค้านะครับมีองค์ภูมิความรู้ในการเลือกซื้อหารถมือสองเดี๋ยวไปดูคันนี้กันครับ มาครับคันนี้นะครับอย่างที่บอกครับเป็นรถโครงเหล็กหลังคาส้มนะครับหมดสัญญาเช่ามาจากหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหน่วยงานหนึ่งแล้วกันนะครับผมขออนุญาตไม่เอ่ยนะครับอ่ะด้านบนนะครับตัวหลังคาผมบอกได้เลยว่ามีการเก็บสีมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับเก็บสีชัดเจนนะครับผมรู้นะครับแต่ว่าถ้าคุณลูกค้ามีเครื่องมือวัดนะครับที่ใช้วัดความหนาของสีก็จะทราบทันทีนะครับแต่ด้วยประสบการณ์นะครับของการดูรถของผมเนี่ยผมทราบอยู่แล้วว่าชิ้นส่วนไหนที่มันมีโดนนำสีบ้างนะครับบอกเลยนะครับประตูข้างนะครับ ยังคงเป็นสีเดิมอยู่นะครับอาจจะมีการสาดสีเพิ่มเติมไปบ้างนะครับอ่าแต่ยังคงเป็นสีเดิมนะครับ ชิ้นตัว แคปนะครับยังคงเป็นสีเดิมนะครับเปลือกกระบะด้านข้างยังคงเป็นสีเดิมนะครับทำไมถึงบอกว่าเป็นสีเดิมนะครับลองดูตรงนี้ได้เลยนะครับนี่คุณลูกค้าเห็นไหมครับนี่เม็ดเลสปอนส์นะครับชัดๆนะครับ ที่อยู่ขอบด้านในกระบะนะครับค่อนข้างจะชัดเจนนะครับอันนี้จะบ่งบอกเลยนะว่าต่อให้มันถูกการเก็บสีก็เป็นเก็บสีบางๆนะครับไม่ได้หนาอะไรมากมายนะครับแต่ว่าอย่าลืมครับตัวนี้นะครับมันเป็นรถใช้งานเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าจะเห็นว่ามันมีเส้นแบ่งสีอยู่นะครับนี่ถ้ามองดีๆนะครับสังเกตดีๆมันจะมีเส้นแบ่งสีมันบ่งบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้ถูกสาดสีมาแล้วนะครับแต่ไม่ได้เข้าโครงสร้างหนักนะครับมันคือการเก็บสีตามร่องรอยนะครับแต่มันก็ยังถือว่าอยู่ในแกลบที่โอเคนะครับไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับแต่สิ่งที่ผมกำลังจะให้คุณลูกค้าดูนะครับจะอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับในด้านหน้าซึ่งผมเองนะครับเปิดขึ้นมาผมก็ผมเอ๊ะตั้งแต่ฝากระโปรงแล้วนะครับและยิ่งพอเปิดฝากระโปรงนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับผมไม่แนะนำให้คุณลูกค้าที่เป็น เอฟ ซี ในช่อง Budo Base Channel อย่างแน่นอนเดี๋ยวเรามารับชมกันครับว่าอะไรที่ทำให้ผมพูดแบบนี้ไปรับชมกันครับ โอเคครับคุณลูกค้ามาดูในห้องเครื่องกันครับว่าคันนี้อย่างที่ผมแจ้งครับว่าทำไมผมถึงแจ้งว่ามันถูกโดนมานะครับโดนมาที่ฝั่งด้านหน้าขวานะครับรวมถึงฝากระโปรงนะครับมีการทำใหม่อ่ะสังเกตอย่างแรกเลยครับสติกเกอร์โรงงานไม่อยู่แล้วนะครับคุณลูกค้าไม่มีแล้วนะครับตอนนี้สติกเกอร์โรงงานเดิมไม่มีแล้วนะครับแล้วสิ่งยืนยันอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับนี่เลยครับชัดเจนนะครับราเชนชอบเห็นไหมครับหัวน็อตมีการขยับอย่างชัดเจนนะครับคุณลูกค้าแต่ข้างนี้นะครับผมบอกเลยนะครับข้างที่มีแผ่นเพจนะครับข้างด้านซ้ายนะครับยังคงเป็นข้างเดิมนะครับไม่ได้ประสบอุบัติเหตุหนักนะครับสังเกตได้จากนี่เลยนะครับนี่แผ่นเพจนะครับของเดิมโรงงานนะครับชุดคานที่อยู่ด้านหน้านะครับที่เป็นเป็นคานต่อนะครับ สียังคงเสมอนะครับแล้วด้วยอายุของเขานะครับรถปี สิบหก ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับแปด ปีนะครับสีคานความซีดความเก่านะครับมันจะเสมอกันนะครับระหว่างตัวต่อคานนะครับเม็ดเลสปอนชัดๆนะครับอันนี้ยังคือคานเดิมนะครับไล่ลงมาดูนะครับด้านล่างอีกนะครับที่เป็นคานรับแรงนะครับในด้านล่างนะครับผมพยายาม ซูมให้คุณลูกค้าเห็นนะครับคุณลูกค้าจะได้ดูไปพร้อมกับผมนะครับแล้วก็มีความรู้ไปพร้อมกันนะครับนี่เห็นไหมครับ คานตัวนี้นะครับมันจะเป็นคานรับแรงนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับยังไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะครับยังคงชัดเจนนะครับเห็นไหมครับยังคงชัดเจนนะครับคุณลูกค้ารอยเชื่อมต่างๆยังเป็นรอยเดิมโรงงานนะครับบ่งบอกได้เลยว่ามันไม่ได้ประสบอุบัติเหตุนะครับในด้านหน้าด้านซ้ายมานะครับอันนี้คือสิ่งยืนยันนะครับอ่ะมาดูนี่เลยครับหัวน็อตต่างๆนะครับที่อยู่ในฝั่งซ้ายนะครับด้านหน้าด้านซ้ายนะนี่ที่ตัวคานนะครับยังคงเป็นของเดิมนะครับเห็นไหมครับนี่ไม่มีรอยขยับเลยนะครับสังเกตน็อตดีๆนะครับในชุดตัว น็อตล็อกฝากระโปรงนะครับเห็นไหมครับ เริ่มเห็นอะไรไหมครับเริ่มมีร่องรอยขยับบ้างแล้วถูกไหมครับอ่าเริ่มมีร่องรอยขยับบ้างแล้วเห็นไหมครับแต่แต่นะครับคานหน้าที่เป็นคานบางๆตัวนี้ยังคงเดิมนะครับคุณลูกค้า นะครับแล้วคุณลูกค้าลองดูคานล่างนะครับที่เป็นคานสีดำๆนะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับมันยังคงเป็นคานเดิมนะครับคานเดิมโรงงานนะครับไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนใดๆแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับมาเลยอ่ะ คุณลูกค้าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับระหว่างคานตัวนี้นะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับอันนี้เป็นหน้าขวานะผมถ่ายให้เห็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นหน้าขวาด้านนี้เป็นหน้าซ้ายนะครับดูคานหน้าด้านขวานะครับนี่คานคานนี้ นี่เป็นไงครับ สีมันใหม่ไหมครับคุณลูกค้ามันสวยไหมครับสวยครับผมไม่เถียงเลยนะครับแล้วคุณลูกค้าดูด้านนี้ <laughs> เหมือนกันไหมครับ เหมือนกันไหมครับทำไมมันถึงต่างกันล่ะทั้งๆที่มันเป็น อุปกรณ์ชิ้นส่วนที่อยู่ในรถคันเดียวกันปีเดียวกันถูกไหมครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมกำลังจะบ่งบอกนะครับว่า ช่วงนี้นะครับด้านนี้เลยนะครับมีการโดนเข้าโครงสร้างมาเพราะฉะนั้นชุดคานตัวนี้นะครับจะถูกทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไล่มาถึงนี่เลยนะครับนี่ดูได้เลยนะครับคุณลูกค้าไล่มาถึงนี่เลยนะครับเนี่ยดูสีคานเขานะครับเขาจะเงาใหม่กว่าเขาเพื่อนเลยนะครับแต่แตกต่างจากด้านนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ มันต่างกันเลยนะครับคุณลูกค้าไม่เหมือนกันเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมเน้นย้ำเลยนะ อ่ะเห็นไหมครับว่ามันต่างกันเลยนะครับคุณลูกค้าอันนี้เงาแวบเลยนะครับเป็นสีขาวเงาแบบมันสวยอะครับมองแล้วมันสวยนะครับแต่สำหรับในมุม พ่อค้าอย่างผมนะครับที่อยู่กับรถมานานนะครับผมมองปุ๊บผมเดินหนีทันทีนะครับเพราะผมรู้เลยว่ามันประสบอุบัติเหตุหนักมากระทั่งถึงโครงสร้างเลยด้วยซ้ำนะครับคุณลูกค้าอ่ะลองดูในด้านล่างนะครับเนี่ยมันถูกทำสีเข้าไปยันด้านล่างเลยนะครับคุณลูกค้าสังเกตดีๆนะครับเขาจะเงาเงาแบบผิดสังเกตเลยนะครับมันบ่งบอกได้เลยว่ามันโดนค่อนข้างหนักเลยนะคันนี้นะครับแต่ถามว่าถึงเครื่องไหมนะครับผมอนุมานเลยนะครับว่าในชุดเครื่องนะครับคานหน้าที่เป็นคานรับแรงด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้เดี๋ยวผมพยายามซูมให้เห็นนิดนึงนะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัด นะครับ ตัวนี้นะครับยังคงเป็นคานเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับตัวนี้ยังเป็นคานเดิมนะครับด้านล่างที่เป็นคานรับแรงนะครับแต่ในชุดคานบนนะครับมันโดนมานะครับเพราะฉะนั้นคันนี้นะครับผมบอกเลยผมจะไม่นำเสนอนะครับและสิ่งยืนยันอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับนี่ ดูแก้มครับเห็นไหมครับน็อตหัวเยินเรียบร้อยแล้วครับมันโดนถอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับและคันนี้นะครับอย่างที่บอกฝากระโปรงนะครับตรงนี้ปกติจะมีตาโตโยต้าหายไปเรียบร้อยแล้วครับคุณลูกค้าแล้วเม็ดแนวซิลิโคนนี่เลยครับผมต้องจิก นะครับมันจะไม่เหมือนซิลิโคนเดิมโรงงานนะครับคุณลูกค้าเนี่ยผมจิกเข้าไปมันจะดังแป๊กแป๊ก ไอการแป๊กแป๊กเนี่ยมันคือสีที่ไปกลบซิลิโคนแล้วคุณลูกค้าสังเกตนะครับ แนวซิลิโคนเขาไม่สวยเลยนะครับเขาจะหยาบกร้านไปเลยนะครับซึ่งโรงงานไม่มีทางทำแบบนี้แน่นอนนะครับถ้าคุณลูกค้าติดตามคลิปผมตลอดนะครับไอคันที่ผมรีวิวลงแล้วผมแนะนำเนี่ยคุณลูกค้าไปย้อนดูนะครับแนวซิลิโคนพวกนี้จะสวยมากนะครับจะไม่ใช่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับลองไปย้อนดูกันได้นะครับเพราะบอกแล้วว่า ของผมนะครับสำหรับช่องผมนะครับผมขายด้วยความจริงใจนะครับถ้ามันดีผมก็บอกว่าดีนะครับแต่ถ้ามันโดนผมก็บอกว่าโดนนะครับและยิ่งเจอสภาพแบบนี้นะครับผมไม่แนะนำนะครับผมก็จะให้ไปดูคันอื่นนะครับแต่ท่านใดที่กำลังมองหากระบะนะครับปีสิบหกนะครับ Open Cab นะครับ ผมมีคัดไปแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจกระบะ Open Cab ปีสิบหกนะเป็นรถสไตล์นี้เลยนะครับมีคอกส้มแล้วก็มีลังอลูมิเนียมอยู่ด้านหลังด้วยนะครับราคาก็นะครับไม่แรงนะครับราคาอยู่ในเล้งประมาณสองกว่าๆนะครับท่านใดสนใจเรียนเชิญครับผมมีคัดไว้แล้วนะครับแต่คันนี้นะครับผมถ่ายให้ดูเป็นวิทยาทานเฉยๆนะครับท่านใดสนใจก็เรียนเชิญนะครับผมอ่ะมาดูในชุดช่วงล่างนิดนึงว่าคันนี้มันเป็นไงบ้างนะครับอ่ะช่วงล่างนะครับยังโอเคเห็นไหมครับแชสซีต่างๆยังสวยนะครับไม่ได้ว่ามีประเด็นในเรื่องแชสซีนะครับเนี่ยปีกนงปีกนกนะครับคอยสปริงต่างๆนะครับยังคงสวยนะครับแต่มีโดนเข้าด้านหน้ามานะครับซึ่งถ้าผมเจอผมก็ไม่แนะนำแล้วนะครับคุณลูกค้าอ่าก็ผมพยายามถ่ายให้เห็นนะครับไม่ได้ถ่ายแต่รถสวยกันอย่างเดียวนะครับเราถ่ายในรถที่มีประเด็นมีปัญหาให้คุณลูกค้าดูด้วยนะครับเพื่อ ให้เป็นองค์ภูมิความรู้แก่คุณลูกค้านะครับในการดูรถมือสองด้วยนะครับบางท่านนะครับอาจจะบอกว่าเอ้ยแล้วมาชี้โพงให้กระรอกมันต้องชี้ครับสมัยนี้นะครับผมบอกได้เลยถึงผมไม่บอกนะครับคุณลูกค้าก็ไปดูช่องอื่นช่องอื่นเขาก็บอกนะครับเพราะฉะนั้นเราพูดเถอะครับมันเป็นความจริงเราพูดไปเถอะแล้วความจริงนะครับพูดร้อยครั้งมันจะเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับแล้วความจริงผมเชื่อมั่นเสมอว่ามันเป็นสิ่งไม่ตายนะครับเราพูดไปเถอะความจริงนะครับที่เหลือ วิจารณญาณนะครับการตัดสินใจนะครับเป็นของลูกค้าเป็นของท่านแล้วนะครับท่านตัดสินใจเอาได้เลยว่าอยากได้พ่อค้าที่พูดหวานๆนะครับตะล่อมเก่งๆนะครับหรืออยากได้พ่อค้าที่จริงใจกับท่านนะครับแล้วก็นำเสนอในข้อมูลในทุกๆมิตินะครับแบบ เหรียญนะครับที่มีสองด้านนะครับเสนอทั้งด้านบนและด้านล่างให้รับทราบนะครับและที่เหลือท่านตัดสินใจเอาได้เลยครับว่าอยากได้แบบไหน โอเคครับคุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างครับกับการพาสำรวจนะครับรถวันนี้ที่มีประเด็นมานะครับแล้วก็องค์ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับในการดูรถนะครับให้กับคุณลูกค้านะครับเพื่อ ประกอบการตัดสินใจนะครับในการเลือกซื้อหารถสักคันหนึ่งนะครับกับพ่อค้าสักคนหนึ่งนะครับที่ตอนนี้นะครับผมบอกได้เลยในช่องทางออนไลน์เนี่ยมีเยอะมากนะครับแต่ท่านใดนะครับที่ชอบในสไตล์การนำเสนอของผมนะครับหรือมั่นใจในตัวผมนะครับขอให้คุณลูกค้าแจ้งเรามาได้เลยนะครับผมมีข้อมูลนะครับในรถทุกรุ่นทุกคันนะครับที่คุณลูกค้ากำลังมองหา แล้วก็กำลังเล็งอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งรถหมดสัญญาเช่าของผมเองก็ตามนะครับหรือในฝั่ง contract ของผมเองก็ตามนะครับแล้วผมเองนะครับรับต่อทั้งตัว ประกันภัยนะครับประกันภัยรถยนต์นะครับชั้น หนึ่ง ชั้น สอง ชั้น สาม สองบวกสามบวกนะครับแล้วก็พรบนะครับผมรับทำด้วยนะครับท่านใดสนใจและไว้วางใจก็เรียนเชิญใช้บริการกันได้เลยครับผมมีสิทธิ์ส่วนลดให้ด้วยนะครับผมท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม เจ็ด แปด เก้า สี่ เจ็ด สอง นะครับผม เบส rdd Car Center ในเครือบริษัทอาคเนย์แคปิตอลยินดีให้บริการครับผมเน้นย้ำกันอีกทีครับซื้อขายกับผมตรงไปตรงมาลูกค้าทุกท่านนะครับผมนับถือเปรียบเสมือนญาตินะครับดีบอกดีชนบอกชนนะครับที่เหลือเป็นเงินของท่านวิจารณญาณของท่านตัดสินใจเอาได้เลยครับอันนี้อยู่ที่ดุลพินิจเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปนะครับการรีวิวให้ความรู้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปเจอรถสวยหนึ่งคันที่คัดไว้แล้วนะครับเดี๋ยวรอติดตามรับชมกันเลยครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ